เฮ้ย โอ้โห หมายจะแตก นกจะล่อให้แล้วครับ น่าโดนมาก โอ้โหบิน พุ่งออกมาจากนู่นแล้วนะ พุ่งออกมาจากด้านซ้ายมือแต้มแรกมาแล้วครับ กับเจนวันเวอร์ชั่น2นี่ครับนะ เบ็ดเดี่ยวครับเวลาวัดแล้วครับนี่อยู่มุมสูงนะครับแล้วก็ค่อนข้างรกครับคือผมก็มั่นใจนิดหนึ่งครับเวลาลากปลามาครับมันหลุดยากครับเพราะว่าเบ็ดเดี่ยวเวลามันติดปากแล้วมันคลองครับแล้วนะ ดูครับนะนะครับ สังเกตดูครับ เวลาติดปลาแล้วครับ ตัวองศาของเบ็ดครับมันโค้งแล้วก็ปากปลาเวลาติดแล้วมันจะสนิทกว่าตัวเบ็ดสองทางครับเบ็ดสองทางถ้าสภาพหมายไปนะครับ วัดปลาติดก็จริงนะครับแต่จังหวะเวลาเอาขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์หลุดเยอะมากครับแต่ถ้าเป็นเบ็ดเดี่ยวก็มั่นใจได้เลยครับ นี่ครับนะ ขยับมาจากด้านนู้นครับก็เป็นคลองเดียวกันแหละครับ ฝั่งด้านนู้นด้านน้ำตามอย่างเดียวเลยครับ ปลาตัวเย็นเจี๊ยบเลยนะน้ำเย็นมาก นี่นะเดี๋ยวปลดแล้วปล่อยมันไปครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปมันก่อนดีกว่า กับเจนวันเวอร์ชัน2ครับสีมะม่วงสุก ได้เรื่องแล้วครับนั่นนะโอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแล้วก็ ปลดแล้วปล่อยมันไป คุยอ้าปากหน่อยอย่าไปคาบไว้ขนาดนั้น เดี๋ยวผมโยนไปด้านล่างเนี่ยแล้วนะเป็นร่องน้ำครับ เสียงดังฟังชัด นี่มันคือที่อยู่ปลาช่อนเลยนะเนี่ย น้ำก็ไม่เยอะครับน่ากัดมากเลย อืม อืม โอ้ยโดน เข้าคอกวัวไปเลย วันนี้ เอา เหยื่อชั้น เข้าคอกวัวแล้วครับนั่นนะ กัดไม่โดนติดสาหร่าย วัดมืดโชว์ไปหนึ่งเพียงหนึ่งดอกครับ เอาใหม่ ตรงไหนแล้ววะ แถวๆนั้นแหละ เฮ้ย มันก็ไม่เล็กนะน่ะ เหมือนมันจะตื่นๆครับ สายฟูด้วย จนได้ ขอซ้ำอีกทีหนึ่ง ให้ลอย แต้มที่สองมาแล้วนะเฮ้ย มานี่มันหลุดยาก นี่แน่ แต้มแรกปล่อยไปละ มาดูแต้มที่สองแล้วนะคลองเดิมครับขับรถขยับมา นี่มันอยู่ ข้างคอกวัวเลย แต่มันสวยจริงครับนะแล้วก็ปริมาณน้ำมันไม่ได้เยอะเลยครับ แต่ปลามันเคี่ยวครับ ตัวนี้จังหวะแรกตีลงไปมันกัดแน่นเลยครับแต่มันติดสาหร่ายครับ วัดปืดไปหนึ่งดอกครับหนูนะครับเหยื่อเข้าคอกวัวไปเลย โอเคตัวนี้ไซส์สวยตัวนี้ได้เก็บครับ โหตัวอ้วนมาก นะดูตัวปลา ไซส์ประมาณสักครึ่งโลครับ นี่ครับนะ ย้อนแสงหรือเปล่า นี่ครับ โห ตัวอ้วนมากอ้วนหัวริมเลย นี่ครับนะมันกินมะม่วงสุกเข้าไปครับนี่ครับเห็นไหมครับ <laughs> ตอนแรกอะตอนเปิดคลิปใช้เป็นตัวสีเขียวเหลืองครับ มันไม่ค่อยถูกใจครับไม่ใช่ไม่ถูกใจปลานะไม่ถูกใจผมเนี่ยครับ <laughs> คือตามความรู้สึกส่วนตัวชอบสีนี้มากครับสีสวยมากครับ เป็นเจนวันเวอร์ชัน2ครับสีมะม่วงสุก <laughs> ผมเรียกเองนะครับ นี่ครับนะ ซัดเข้าไปเต็มคำเบ็ดเดียวเกาะเพดานบนครับ โอเคครับนะดูไซส์ปลาอีกที ไซส์สวย เจนวันเวอร์ชัน2ครับจากค่าย FISHINGEZ ครับ สุดยอดมากครับ